ตายจากกันไม่รู้วันใด รักกันเมื่อยังหายใจ
เราได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณกับพ่อแม่เขา เขาขอสินสอดเราบอกไม่มีเราจนไม่มีอะไรสักชิ้นบอกมีอย่างเดียวคือคำมั่นสัญญาผมจะดูแลทุมจะอยู่กับทุมจนกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะขึ้นเมรุ คือต้องบอกนักแสดงสมัยก่อนนี่กลัวนะ กลัวการเป็นข่าว กลัวการที่จะทำอะไรให้เสียหายกลัวมาก เพราะมันยังไม่กล้าพอ แต่สมัยเนี้ยเทคโนโลยีมันก้าวเข้ามา วัฒนธรรมต่างๆมันเข้ามา มันทำให้เด็กสมัยนี้มีความกล้ามากขึ้นความอดทนนะ คนสมัยนี้ความอดทนมันน้อย ต่างคนต่างก็เก่งต่างคนต่างก็แน่ต่างคนต่างก็มีชื่อเสียงมันก็เลยไม่มีความยืดหยุ่นซึ่งกันและกันไม่มีการโอนอ่อนผ่อนตามกัน
ถ้าหากคำว่ารักยังอยู่ที่กลางใจ สองเราโปรดช่วยเอามาใช้ซ่อมความ
ทุมเขาเป็นคนที่ว่าเข้ากับใครง่ายๆเขาเป็นคนโอภาปราศัยมีน้ำใจกับทุกคนเพื่อนฝูงเราทุกคนชอบทุมหมดเราคบกับแฟนมาได้สัก 5-6 เดือนมั้งน่าจะไม่น่าจะเกิน มันคบกันไปกันไม่รอด พอมีปัญหาทีก็ถามบอกทุมทีไม่ทุมไม่ยังไงเขาจะแก้เรา มีอยู่วันก็นั่งมองเขา ผู้หญิงคนนี้มันแปลกเว้ยมันเข้าใจชีวิตเราทุกอย่าง มันรู้เลยว่าเราต้องการอะไร รู้แล้วเราทุกข์เรื่องอะไรอะไรมันแปลก เราก็เลย จับมือเขาให้ทุม เขาถามอะไรเราแต่งงานกันตัววะรุ่นพ่อเนี่ย กว่ามันจะมีความรักได้เนี่ยกว่ามันจะผ่าวิกฤตการณ์กว่าจะผ่านพ่อแม่เขามาเนี่ยมันลำบาก และสำคัญที่สุดเราได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณกับพ่อแม่เขา เขาขอสินสอดเราบอกไม่มีเราจนไม่มีอะไรสักชิ้น บอกมีอย่างเดียวคือคำมั่นสัญญาเขาถามว่าอะไร บอกผมจะดูแลทุมจะอยู่กับทุมจนกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะขึ้นเมรุ และเราต้องทำให้ได้
ฉันมีหนึ่งถ้อยคำที่ฉันอยากบอกให้ฟัง ขอบคุณ
ก็รู้สึกว่าเสียใจนิดนึงว่า เคยเหนื่อยกลับมา ท้อมาเครียดมาก็จะพูดกับเขาอธิบายกับเขาเขาก็จะบอกอย่างนั้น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 เราก็จะดีขึ้นแต่ปัจจุบันไม่รู้จะบอกกับใครสมัยที่เราลำบาก เรามีเรื่องปัญหามากมายเขาไม่เคยทิ้งเรา ถึงวันนี้เขาเจ็บหนัก เราก็ต้องไม่ทิ้งเขา ดีใจที่ได้ทำ หน้าที่ของสามีและได้ดูแลคนที่เรารักสุดหัวใจได้ดีที่สุด โอ้อันนี้ต้อง จริงๆจากส่วนลึกจากใจจริงเลยซึ่งคุณทุมเองถ้าเขายังสามารถพูดได้ยังรับรู้ได้เขาก็คงอยากจะพูดคำเดียวกับที่ผมพูดคือกราบขอบพระคุณแฟนๆทุกท่าน ที่ห่วงใยคุณทุม และครอบครัวผมมาตลอด ไม่มีอะไรที่มันจะเป็นสุขใจและชื่นใจเท่าได้กับได้กำลังใจจากพวกท่านทุกคนครับ ผมขอบคุณแทนคุณทุมด้วยครับ
ไม่เคยจะทิ้งกันทำทุกอย่างเพื่อรักเรา ขอ